สวัสดีค่ะ คุณครูและเพื่อนๆทุกคน ดิฉันนางสาวณัฐนิชา ริกเม รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนิน การสัมมนาในวันนี้ วันนี้เราจะมาสัมมนาในหัวข้อการเรียนออนไลน์และ onsite เราจะมาดูกันว่าการเรียนแบบไหนมีข้อดีข้อเสียและทางออกที่เหมาะกับพวกเราที่สุด จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะ ทางซ้ายคือทีมออนไลน์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนกยาดารัตนาไตร เราเป็นทีมออนไลน์ ข้อดีของการเรียนออนไลน์คือ หนึ่ง ยืดหยุ่นเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา สอง ประหยัดเวลาเดินทางและค่าใช้จ่าย สาม สามารถย้อนดูวิดีโอทบทวนเนื้อหาที่ตัวเองไม่เข้าใจได้ค่ะ แต่ข้อเสียก็มีค่ะ คือ หนึ่ง ขาดการปฏิสัมพันธ์โดยตรง ไม่ได้เจอเพื่อนและครูแบบตัวต่อตัว การสื่อสารอาจไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าห้องเรียนจริง สอง ต้องมีวินัย ต้องจัดการเวลาเอง หากขาดแรงจูงใจอาจทำให้เรียนไม่ต่อเนื่อง ง่ายต่อการผัดวันประกันพรุ่ง สาม ต้องใช้อินเทอร์เน็ตที่เสถียรและอุปกรณ์ที่พร้อม ไม่งั้นจะเสียเวลาเรียนได้ค่ะ
เพื่อนๆคนไหนชอบเรียนออนไลน์เพราะไม่ต้องรีบตื่นเช้าขอเสียงหน่อยค่ะ และทางขวาคือทีม onsite
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกาแก่นท้าวฝ่าย onsite วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องข้อดีของการเรียน onsite นะคะ ข้อหนึ่งได้เจอหน้าเพื่อนถึงแม้จะเป็นหน้าเดิมๆค่ะ ข้อสองเรียนในบรรยากาศอบอุ่นธรรมชาติค่ะ เจอดูนกดูไม้ดูต้นไม้ได้ค่ะ สามเวลาสงสัยสามารถยกมือถามครูได้ทันทีค่ะ ข้อเสียนะคะ ต้องตื่นแต่เช้าถ้าเป็นรถรับส่งก็ต้องตื่นประมาณตีห้าครึ่ง แล้วก็บางทีในห้องเรียนถ้าสมมติว่าทำงานเราอาจจะไม่มีสมาธิมากเพราะว่าเพื่อนอาจจะเสียงดังอาจจะตะโกนโหวกเหวกโวยวายได้ค่ะ
ใครชอบการได้เจอเพื่อนในห้องเรียนขอเสียงหน่อยค่ะ ต่อไปเราจะเข้าสู่ช่วงดีเบตทีมออนไลน์และทีม onsite จะถามตอบกันค่ะ คำถามแรกค่ะ ถ้าอินเทอร์เน็ตล่มระหว่างสอบออนไลน์จะทำยังไง
เราต้องมีแผนสำรองค่ะ คือการใช้เน็ตมือถือ หรือรีบแจ้งครูให้เลื่อนเวลา
นี่แหละค่ะคือปัญหาของห้องเรียนที่ไม่ได้เจอ
แต่ถ้ารถติดแล้วไปไม่ทันเรียนในห้อง ก็พลาดบทเรียนเหมือนกันนะคะ
ก็สามารถถามครูได้ได้ไงคะตอนพักเที่ยง คุณเหงาไหมคะที่ไม่ได้นั่งเรียนในห้องเรียนกับเพื่อน
ในเวลาเรียนเราไม่จำเป็นต้องนั่งข้างใครค่ะ เราต้องตั้งใจเรียนคนเดียวแล้วมีสมาธิกับการเรียนจะทำให้เราเรียนเข้าใจกว่า และถ้าเราเหงาเราสามารถนัดเพื่อนเจอนอกเวลาได้ค่ะ
เรียน
แล้วการที่นั่งเรียนในห้องเรียนโดยที่ต้องนั่งเฉยๆมองครูหลังตรงปวดหลังไหมคะ
ก็ปวดค่ะ แต่ว่าเราก็สามารถพิงเก้าอี้ได้ เราไม่จำเป็นต้องนั่งหลังตรงหรือสร้างบุคลิกตลอดเวลา แล้วถ้าคุณสงสัยหรือมีคำถามอะไรในตอนนั้น คุณจะทำยังไง
ก็รอให้ครูพูดจบแล้วก็ถามในคาบค่ะ
แล้วถ้าสงสัยนอกนอกคาบ เวลาทักไปสมมติว่าครูไม่ตอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเธอจะทำยังไงไม่เหมือนฉันที่สามารถ ถามครูตัวต่อตัวได้ยันโตะ
ก็เรียนรู้ด้วยตัวเองก่อนได้จนกว่าครูจะกลับมาตอบหรือรอถามคาบต่อไปได้
เพื่อนๆคิดว่าฝ่ายไหนให้เหตุผลดีกว่ากัน จากที่ฟังมาทั้งสองทีมมีข้อดีข้อเสีย วันนี้เราขอสรุปว่า การเรียนออนไลน์เหมาะสำหรับวันที่ไม่สะดวกเดินทาง การเรียนในห้องเรียนเหมาะเมื่ออยากได้สมาธิและทำกิจกรรมกลุ่ม และทางออกที่ดีที่สุดคือ Hybrid Learning ผสมทั้งสองแบบเข้าด้วยกัน
เราสามารถเลือกเรียนออนไลน์เวลาอยู่ไกลหรือป่วยไม่สบายได้ค่ะ
และเราสามารถเลือกเรียนในห้องเรียนได้หรือว่าอยากทำงานกลุ่มเราสามารถถามครูโดยตรงได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเรียนออนไลน์หรือ onsite สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ตั้งใจเรียนและให้ข้อดีของแต่ละแบบให้เต็มที่ ก่อนจบขอให้เพื่อนๆตัดสินใจอีกครั้งว่าเลือกทีมไหน ระหว่างทีมออนไลน์ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ทีม onsite ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ร่วมสัมมนาในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ